สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณป้าเม่าเล่าเรื่องหุ้นค่ะ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ คนเคยเจ๊งหุ้น คุณป้าเม่าเชื่อว่าหลายๆท่านที่ลงทุนในตลาดหุ้น ก็คงจะเคยพบกับปัญหาของการขาดทุนในการลงทุนในหุ้นนะคะ หวังว่ายังคงไม่เคยประสบหรือพบกับปัญหาเจ๊งหุ้น เพราะคำว่าขาดทุนกับเจ๊งหุ้นนี่ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวในคลิปนี้น่าจะมีคำตอบให้ทุกท่านนะคะ แต่ว่าคน เคยเจ๊งหุ้นเนี่ย คุณป้าเม่าเคยทำคลิปเกี่ยวกับคนที่เคยเจ๊งหุ้นมาหลายๆคลิปเลยทีเดียว มีทำเป็น playlist เอาไว้ด้วยนะ ถ้าท่านที่สนใจนะคะ ลองกลับไปฟังดูนะ เพื่อจะได้เป็นข้อคิดเตือนใจในการที่เราจะลงทุนอย่างไรไม่ให้ขาดทุน แล้วก็ถึงขนาดเจ๊งหุ้นนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่คุณป้าเม่าก็ได้ประสบการณ์นะจากการ เขียนกระทู้ของสมาชิกห้องสินธรนั่นเองค่ะ แต่ในวันนี้ค่ะ คนเคยเจ๊งหุ้น คุณป้าเม่าก็ได้มาจาก กระทู้ของสมาชิกในห้องสินธรด้วยเช่นเดียวกัน แต่เจ้าของกระทู้นี่ค่ะ ตั้งกระทู้ว่า ถามตรงๆนะ ใครเคยเจ๊งเพราะหุ้นบ้าง จากใจคนที่กำลังคิดจะเป็นเม่าว่ามีใครเคยเจ๊งเพราะหุ้นบ้าง นะคะ ก็สมาชิกท่านนี้คุณ โมจ๋าเลดี้นะ โพสต์ไว้เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2556 คือเมื่อ 8 ปีที่ผ่านมาแล้วนะ เป็นการโพสต์กระทู้ในช่วงปี 2556 ตอนนั้นคุณป้าเม่าเชื่อว่า ในเดือนพฤษภาคม 2556 เนี่ยประมาณ ค่อนมาทางปลายเดือนนะ ตอนนั้นดัชนีขึ้นทำจุดสูงสุดที่ 1,650 จุด ถ้าเป็นกรกฎาคมตอนนั้นดัชนีเริ่มตกลงมาแล้ว น่าจะเหลือประมาณสัก 1,300 จุดบวกลบนั่นเองค่ะ ทีนี้สมาชิกท่านนี้นะก่อนเข้าตลาดหุ้นก็มาซาวเสียงสมาชิกในห้องสินธรค่ะ ว่าใครเคยเจ๊งเพราะหุ้นบ้างนะคะ ก็คงจะนำไปเป็นข้อคิดเตือนใจ นะคะ ก่อนที่จะเข้ามาในตลาดหุ้นนั่นเอง แล้วก็มีสมาชิกหลายๆท่านเลยค่ะ เข้ามาเล่าให้ฟัง แต่ว่าอาจจะไม่ได้เล่าแบบในรายละเอียดเชิงลึก เหมือนกับคนที่มาตั้งกระทู้ว่าเคยขาดทุนหรือเจ๊งเพราะหุ้น มาอย่างไรบ้าง ก็แต่ว่า ความคิดเห็นของแต่ละท่านที่มาโพสต์นะแสดงความคิดเห็นในกระทู้นี้เนี่ย คุณป้าเม่าเชื่อว่าหลายๆท่านถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ข้อความสั้นๆแต่ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้ข้อคิดเตือนใจสำหรับนักลงทุนอย่างดีวันนี้ก็เลยนำกระทู้นี้มาอ่านให้ทุกท่านฟังนะคะแต่ว่าคงไม่ได้นำ ความคิดเห็นของทุกๆท่านทั้งหมดมานะบางท่านก็ไม่ได้เล่าประสบการณ์ เท่าไหร่นะคะก็นำแต่เฉพาะที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับ ทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังในคลิปนี้ได้ฟังกันค่ะ มาดูกันที่ความคิดเห็นที่1นะคุณเพ่นพันลีบอกว่าผมเองครับ เจ๊งจนเกือบจะถอดใจออกจากตลาดเลิกเล่นเลยครับ แล้วก็ความคิดเห็นที่2นะคะคุณ อิโรอิเคยครับรายละเอียดน่าอายต้องหลังไมค์นะคะ เป็นความจริงหรือว่าเป็นการเขียนเล่นๆก็ไม่แน่ใจนะคะก็ต้องหลังไมค์ไปถามดูค่ะ ความคิดเห็นที่3ค่ะ จากสมาชิกที่เป็นหมายเลขถ้าเป็นหมายเลขนี่คุณป้าเมาขออนุญาตไม่อ่านนะคะ ท่านนี้บอกว่าเหมือนกันหมดล็อตนี้เลิกแน่นอนทำงานเก็บเงินดีสุด สมาชิกท่านนี้นะคะคุณออฟต้าค่ะบอกว่าพ่อผมครับ หลวงพ่อโอดหลวงพ่อพรหมและสารพัดหลวงพ่อที่สะสมให้ผมเอาไปขายหมดครับหลวงพ่อโอดนี่เป็นถาด อะครับ รถยนต์2คันโรงงานเหล็กแถบชานเมืองเรียกว่าเจ๊งไหมก็คล้ายๆอะครับเจ็บหนักแต่ว่าก็รอดหวุดหวิดสินทรัพย์เกือบหมด แต่ว่าก็อย่างว่าพ่อผมเก็บพระเครื่องมีราคาไว้เพียบ ความคิดเห็นที่7นะใต้ร่มกระถินนรงค์นะ บอกว่าไม่มีวีรบุรุษที่ไม่มีแผลครับ คนที่จะประสบความสำเร็จต้องเคยล้มมาก่อนทั้งนั้นครับ ผู้ใหญ่ในนี้น่าจะเคยโดนหนักๆมาแล้วทุกคนนะครับ ผมเองสมัยเล่น TFEX ใหม่ๆยังไม่รู้อะไรเปิดสัญญา ผิดทางแล้วไปเมืองจีนกลับมาโดนมาด่าคอแล้วติดต่อไม่ได้โดน force close แสนกว่าบาทใน4วันนี่วันศุกร์ก็ดันไปเปิด S Gold Future ไว้อีกเกือบ100 บาทพรุ่งนี้คงโดนอีกเกือบแสนครับแต่ก็ถือว่าล้มครั้งนี้ไม่เป็นไรพักเลียแผลใจแล้วเอาใหม่พรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว คำว่า S เนี่ย S หมายถึง short short ก็คือแทงลงนะเปิดสัญญาฝั่งว่าเดาว่าราคาทองจะลงก็เลยไปเปิดสัญญาฟิวเจอร์เอาไว้ถ้าเป็นฝั่งขึ้นใช้คำว่า L คือ long นะคะทีนี้ท่านนี้บอกว่า ไปเมืองจีนกลับมาโดนมาด่านี่ คุณประมาเชื่อว่าเป็นการเขียนแบบ ก็เรียกว่าอะไรกระทบกระเทียบเปรียบเปรยจริงๆ Marketing หรือพนักงานก็คงไม่ได้ด่าเราอะนะคะ ความคิดเห็นที่ 8 นะคะจากคุณไฮโซ อ้นนะคะบอกว่าทุกคนต้องเจ๊งกันทั้งนั้นแหละครับใครบอกว่าไม่เคยเจ๊งผมไม่เชื่ออยากประสบความสำเร็จก็ต้องเจ๊งก่อนครับดังนั้นรีบไปเปิดพอร์ตเลยครับแล้วมาเจ๊งด้วยกันนะคะ ความคิดเห็นที่ 9 90% เจ๊งครับอันนี้เป็นความจริงนะคะคนในตลาดหุ้นนี่ 80-90% เนี่ยจะขาดทุนในการลงทุนในหุ้นนะคะไม่ถึงขนาดเจ๊งนะคะถ้าเจ๊งก็คงมีสัก 5% 10% นอกนั้นก็คงแค่ขาดทุนแล้วก็ออกจากตลาดหุ้นไปนั่นเองนะคะคุณเซงกรุณค่ะ ความคิดเห็นที่ 10 ค่ะจากคุณเพจ Setup นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับบางครั้งเรื่องของดวงเรื่องของจังหวะก็มีส่วนเหมือนกันครับบางคนเข้ามาช่วงปรับฐานขาลงพอดีก็เช่นในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 56 นั่นเองค่ะ แต่บางคนเข้ามาช่วงเซ็ตขาขึ้นพอดีจะว่าดวงไม่เกี่ยวก็ไม่ได้ช่วงนี้ยิ่งหนักเหนื่อยเป็นพิเศษเลยครับยิ่งเห็นหุ้นบางตัวลงแล้วเห็นใจคนติดดอยจริงๆครับ ขอให้โชคดีจงเป็นของเพื่อนเม่าทุกคนครับ ความคิดเห็นที่ 11 คุณเบนเบอร์นันเกนะฮะพ่อผมไงฮะตอนแรกก่อนฟองสบู่เล่นได้กำไรซื้อรถเบนซ์1คันติดใจเล่นต่อพอฟองสบู่แตกขาดทุนเท่ารถเบนซ์4คันหลังจากนั้นก็ไม่กลับมาเล่นอีกเลย ความคิดเห็นที่ 12 จากคุณนิแรนนะคะบอกว่า ถ้าแมงเม่าหุ้นไม่เจ๊งแล้วเซียนหุ้นจะเอากำไรมาจากไหนกันนะคะ ความคิดเห็นที่ 14 คุณวีนัส29บอกว่า เจ๊งเป็นเรื่องธรรมดาเพราะทุกคนย่อมมีจุดที่ทำให้เจ็บจนเกือบจะต้องออกหรือออกไปจากตลาดเลยแต่ต่อจากนั้นมากกว่าจะถอยหลังหรือสู้ต่อดีล่ะ ความคิดเห็นที่ 15 คุณไผ่สนบอกว่าที่เราเห็นว่ามีเจ๊ง มีมากกว่าคนสำเร็จสาเหตุหนึ่งก็เพราะว่าคนที่สำเร็จเขาควบคุมความโลภได้ดีกว่าคนเจ๊งซึ่งความโลภนี่ไม่ใช่จะควบคุมกันได้ง่ายๆมันเป็นกิเลสตัณหาที่อยู่ในสันดานของคนถ้าเราพยายามฝึกฝนให้เอาชนะความโลภได้รู้จักพอและรู้จักถอยเมื่อถึงคราวต้องถอยการขาดทุนนั้นเป็นเรื่องธรรมดาแต่จะไม่เจ๊ง ความคิดเห็นที่ 16 คุณข้ามคืนนะคะ บอกว่า ผมคนหนึ่งเล่นแรกๆได้กำไรแสนกว่าภายใน 3 เดือน ติดใจลงเงินเพิ่มกับ IRPC ตอนนี้ขาดทุน 350,000 ความคิดเห็นที่ 17 นะคะ บอกว่าเจ๊งกับการขาดทุนไม่เหมือนกันนะ ขาดทุนคงเคยเป็นกันทุกคน แต่มันทำให้คุณแกร่ง แต่ก็ต้องรู้จักเรียนรู้ความผิดพลาดนั้น อันนี้ใช่เลยค่ะ ขาดทุนนะ เจ๊งก็คือหมดตัวนะ แล้วก็ไม่กล้ากลับเข้ามาในตลาดหุ้นอีกเลยค่ะ ความคิดเห็นที่ 18 ค่ะ จากคุณสตาลิน 300 นะคะ บอกว่า ผมเข้ามา ในตลาด 2 เดือน เข้าในจุดพีคสุดเลยครับ แต่ก็ขาดทุนไม่เกิน 10% นะ บางตัวยังเขียวด้วยซ้ำ ผมเห็น ด้วยกับการควบคุมความโลภของตัวเอง เพราะว่าครึ่งที่ขาดทุนก็เพราะออกจากแผนที่วางไว้ วงเล็บทั้งๆที่วางแผนไว้แล้ว พอได้สติก็ต้องตัดขายขาดทุนและเก็บเป็นบทเรียนให้ตัวเองครับ สรุปผมว่าตลาดหุ้นยังน่าสนใจสำหรับผม แต่ต้องศึกษาให้มีความรู้ มีข้อมูลก่อนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมัน ตอนนี้ผมมองเป็นโอกาสนะครับ เพราะยังมีหลายบริษัทแทบไม่เคยขาดทุน มีกำไรทุกปี และตอนนี้ราคาถูกมาก แต่ก็นั่นแหละ เราต้องเข้าไปยุ่งเฉพาะเรื่องที่เรารู้จักครับ ยังสู้อยู่ ความคิดเห็นที่ 19 นะคะ โดยรวมยังกำไร แต่บางตัวนี่ซื้อเพราะดูรายชื่อผู้ถือหุ้นใหญ่ และดูกิจการ ก็ดูดี UAC ลงมาตลอดถือว่าสวยมองหุ้นผิด ขาดทุนขัดแล้วขัดอีก ยังลงได้เรื่อยๆ ตอนนี้ 7 บาทกว่าๆ รอต่ำกว่าบาทจะรับอีกที ตัวนี้ก็ไม่ได้ตามนะว่าราคาตอนนี้เท่าไหร่เป็นหุ้นที่ทำประมาณพลังงาน นะคะพลังงานไฟฟ้าหรืออะไรประมาณนี้ ความคิดเห็นที่ 20 นะคุณ Ready at me นะบอกว่าเคยค่ะ โดนไปล้านกว่าบาท จนไป 5 ปี ตอนนี้กลับมาใหม่แอบเข็ดแต่ไม่กลัว ความคิดเห็นที่ 21 คุณ แอนบวกแอนนะคะ บอกว่าตอนต้มยำกุ้งลง 2 ล้านหายไป 1 ล้าน หยุดเล่นไป 3 ปี สะสมความรู้ดาวน์โหลด MetaStock มาอ่าน ทำงานประจำไป กลับมาใหม่ค่อยๆทยอยเอาคืน ตอนนี้ได้คืนหมดแล้วบวกกำไร ปัจจุบันยังเล่นอยู่แต่ลงไม่มากแล้ว เล่นสนุกสนุกเอากำไรไปซื้อไม้กอล์ฟบวกเที่ยวเตร่ วงเล็บนะ ที่ต้องเอาเงินหุ้นไปซื้อไม้กอล์ฟเพราะว่าไม้มันแพง เอาเงินจากการทำงานไปซื้อไม่ลง นะคะ สรุปเล่นหุ้นเป็นงานอดิเรกได้ แต่อย่า ไปฝากผีฝากไข้กับมัน ยิ่งโลภยิ่งตายครับ อันนี้คุณป้าเม่าเชื่อว่าคงหมายถึงกรณีเก็งกำไรนะคะ แต่ถ้าเรา ลงทุนแล้วก็เพื่อหวังเงินปันผลดูหุ้นพื้นฐานดี มีเงินปันผล มีกำไรเติบโตนะคะ ก็สามารถฝากผีฝากไข้ ใช้ ลงทุนนะคะเป็น เพื่อสร้าง passive income ให้กับเราในวัยเกษียณได้เป็นอย่างดี แต่ต้องศึกษาแล้วก็มีความรู้มากๆนะคะ ความคิดเห็นที่ 22 ชัดเจนครับ ประสบการณ์น่าจะรวมเล่มความเจ็บปวด จากเล่นหุ้นบ้างนะครับ เห็นมีแต่หนังสือที่ขาย แต่มีพวกประสบความสำเร็จแย่จัง จริงๆแล้วคนที่ ขาดทุนเจ๊งหรือว่าล้มเหลวก็ไม่ค่อย กล้าหรืออยากที่จะ นำเรื่องราวมาเล่า เพราะว่าจะมี ตัวแปรเยอะนะคนรอบตัวเพื่อนฝูงหรืออะไรแบบนี้ บางครั้งก็ไม่อยากจะนำมาเล่าอะไรประมาณแบบนี้ คุณป้าเม่าเชื่อว่าเป็นแบบนั้น รวมทั้งตัวคุณป้าเม่าเองด้วยนะ ก็มีหุ้นหลายๆตัวที่ขาดทุนเยอะมาก แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็ ตัวแปรต่างๆเนี่ยไม่เกี่ยวข้องแล้วนะคะ ก็น่าจะ มีโอกาสได้นำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังเป็นประสบการณ์ เป็นข้อคิดเตือนใจกันด้วยนะคะ ข้อ 23 ค่ะ จากคุณเสเพลหมื่นลี้นะคะ บอกว่าทุกคนคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์รวยจากตลาดหุ้นทั้งนั้น แต่ความเป็นจริงคนส่วนมากต้องเจ๊ง และมีเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้นที่จะรวย ความคิดเห็นที่ 26 บอกว่า ข้อ 1 อย่าเล่นเลยครับ เว้นแต่ว่าคุณมีเงินมากพอที่จะไม่เสียใจถ้าขาดทุน ถ้าคุณยอมรับการขาดทุนได้ก็เล่นครับ ถ้ายอมรับไม่ได้ อย่าเล่นเลยครับ ต่อให้เก่งแค่ไหนสักวันก็ต้องขาดทุน เชื่อผมเถิด นั่นก็คือการเล่นหุ้นนะ ไม่ได้ หมายถึงการลงทุนในหุ้นค่ะ ข้อ 2 ถ้าไม่มีใครได้กำไร แล้วเงินในระบบมันหายไปไหนล่ะ มันก็หายไปกับความย่ำแย่ของมนุษย์โดยภาพรวมไงล่ะ หายไปกับสังคมที่เลวร้ายลง หายไปกับความฟุ่มเฟือยแบรนด์เนมที่อนิจจัง หายไปกับค่าเสื่อมราคา หายไปกับการใช้ของไม่คุ้มค่า ซื้อโชว์ซื้ออวด หายไปกับราคามือสองที่ตกลงฮวบฮาบ หายไปกับสงครามที่เลวร้ายลงทุกๆวัน หายไปกับการดื่มเหล้าเมายาไงล่ะ นี่เป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้นหันมาสร้างสังคมที่ดี ไม่คดโกง ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่บ้าแบรนด์เนม แต่ทำการทำงาน ไม่ใช่เอาแต่นั่งเก็งกำไร แต่ ขยันขันแข็งอดทนเสียสละ ถ้าทำได้เช่นนี้ เงินในระบบโลก ตลาดโลกก็จะไม่หายไปมากนัก เมื่อนั้นกำไรขาดทุนก็จะน้อยลง เป็นไปไม่ได้ที่ค่าเฉลี่ยทั้งหมดจะกำไรหรือเท่าทุน ตราบใดที่ค่าเสื่อมราคาของสินค้ายังมี ตราบใดที่สังคมไม่ดีขึ้น ค่าเฉลี่ยของระบบทุนก็คือขาดทุนนั่นเอง เว้นแต่ว่าคุณจะเป็นผู้สร้างมากกว่านั่งเก็งกำไร เป็นผู้สร้าง สร้าง และสร้าง และเป็นคนดี เมื่อนั้นแหละผลกำไรจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ ข้อ 3 เว้นแต่คุณจะเป็นผู้สร้างมากกว่านั่งเก็งกำไร เป็นผู้สร้าง สร้างและสร้าง และเป็นคนดี เมื่อนั้นแหละผลกำไรจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ อันนี้ท่านเน้นย้ำนะคะ พูดไปแล้วในข้อ 2 แต่มาเน้นอีกครั้งหนึ่งในข้อ 3 ก็ น่าจะเป็น ความคิดเห็นที่ให้ข้อคิดเตือนใจได้ดีพอสมควรเลยนะคะสำหรับความคิดเห็นที่ 26 นะคะ ความคิดเห็นที่ 27 ค่ะ ลองเล่นดู 300,000 ปีกว่าเหลือเงินอยู่ครึ่งเดียว เลยล้างทิ้งแล้วเลิกดีกว่า เพราะมันเป็นอะไรที่เราไม่มีทางควบคุมได้ มีหลายบริษัทในตลาดหุ้นที่เจ้าของกรรมการลาออกปล่อยให้หุ้นพัง และเราเป็นใคร และต้องยอมรับว่าเราไม่มีองค์ความรู้อะไรที่จะไปวิเคราะห์ ถึงจะวิเคราะห์เป็น แต่ถ้าเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นรายใหญ่เขา จะอภินิหารรูดขึ้นรูดลง เราก็ยากที่จะไปตามทัน ก็จริงแล้วก็ ไม่จริงไม่จริงในแง่ที่ว่าเราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในตลาดหุ้นรู้เท่าทันนะคะบริษัทเราก็จะไม่เสียหายนะคะค่อยๆศึกษากันไปนะคะทุกท่านความรู้จะทำให้เรา ลดความเสี่ยง มีความปลอดภัยในการลงทุน แล้วก็สามารถสร้างพอร์ตให้เติบโตได้ แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไป ไม่มีใครที่จะรวยข้ามวันข้ามคืนจากการลงทุนในหุ้น หรือที่เรียกว่าเล่นหุ้นนะคะ และนั่นก็คือทั้งหมดของกระทู้ถามตรงๆนะ ใครเคยเจ๊งเพราะหุ้นบ้างนะคะ ขอขอบคุณคุณโมจ้าเลดี้นะคะ โพสต์กระทู้ไว้เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2556 ค่ะ ท่านสามารถติดตามคลิปดีๆแบบนี้นะ ซึ่งคุณป้าเม่าก็จะพยายามหา เรื่องราวดีๆมาเล่าให้ทุกท่านฟังผ่าน YouTube แล้วก็ช่อง Podcast คุณป้าเม่าเล่าเรื่องหุ้นค่ะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการกดติดตามกด Subscribe ไลค์ แชร์นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนไม่ขาดทุนไม่เจ๊งนะ ด้วยการหาความรู้ให้มากๆนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ